ที่พักหลักร้อยกูต้าบาหลีมีดียังไงไปดูกันครับ ที่นี่มีชื่อว่า POP Hotel ห่างจากหาดกูต้านี่ประมาณแค่ สามร้อย เมตรเอง ถือว่าเป็นที่พักราคาถูกแต่ว่าพื้นที่ก็โล่งโปร่งสบาย วันนี้ผมมาเช็คอินเร็วด้วย มาแค่ สิบโมงกว่าเขาก็ให้เข้าเลยนะ เพราะว่าห้องเขาว่างก็โอเค ด้านหลังผมนะ เป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน บริเวณนี้มี Wi-Fi ด้วย เมื่อกี้เราก็ขอ Wi-Fi เข้ามาแล้ว แล้วก็ตรงเดียวกันมันจะเป็นเหมือนล็อบบี้โล่งๆโปร่งๆแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยเห็นไหมบรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วดูนี่เขาไม่หวงเลย เขาทำที่ชาร์จไว้แบบมหาศาลมากเลยเลยเนี่ยบริเวณตรงสระว่ายน้ำตรงล็อบบี้เนี่ยเขาก็จะมีนะตอบโจทย์นักท่องเที่ยว ไม่ว่าคุณจะเอาซิมการ์ดเช่ารถ แล้วก็ซักผ้า มีหมดเลยนี่ถ่ายมุมนี้ให้เห็นโล่งๆนะเขาเป็นพื้นที่โล่งๆโปร่งๆแบบไม่ได้ติดแอร์แต่ลมดีเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเล ตรงนี้ก็เป็นอินเทอร์เน็ตฟรีเผื่อใครไม่ได้มีแล็ปท็อปไม่ได้คอมพิวเตอร์มาหาข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เขาเป็นที่นั่งนะครับ ผมอยากให้ดูใบธงนี่เห็นไหมลมดีโล่งโปร่งครับ มันก็เลยทำให้เรานั่งได้สบายๆใครไม่อยากอยู่ในห้อง ใครมีงานต้องทำก็มานั่งตรงนี้ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตมีอะไรเรียบร้อย ส่วนนี้เป็นโซนอาหารเช้าเราก็ต้องซื้อเพิ่มเติม ก็ราคาเท่าไหร่ก็เช็คกันในแอป ผมว่าในแอปมันถูก ตรงกลางเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำซึ่งมันก็แล้วแต่ด้วย ถ้าได้ห้องเลขคู่ผมสังเกตนะ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำถ้าได้ห้องเลขคี่ก็จะไปเห็นกำแพง พื้นที่นั่งเล่นนั่งทำงานมีเยอะครับ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าในห้องเขาก็เป็นโรงแรมราคาถูกห้องก็จะแคบๆโต๊ะทำงานไม่มี ผมมาเลือกที่นี่ดีกว่าแล้วดู โอ้โห ดูลมนะครับ ดูลม นั่งสบายครับ อากาศเป็นธรรมชาติเนี่ยดูสโลงที่พัดต้นไม้ไหมปิววิววิวนะครับ ไม่ร้อนครับ ถึงจะเป็นโรงแรมขนาดเล็ก แต่เขาก็มีลิฟต์นะครับ แต่ห้องเยอะมากนะครับ อาจจะเดินไกลหน่อยเนี่ยเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอหน้าลิฟต์ทุกชั้นจะมีน้ำดื่มฟรีด้วย ให้ดูทำเลที่ตั้งของ POP Hotel นะครับ อันนี้ก็คือถนน Legian ซึ่งส่วนใหญ่ชอบไปอยู่ตรงนี้ สถานบันเทิงอะไรอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เข้าซอยนี้มา POP Hotel อยู่นี่นะครับเนี่ยเดินไปนิดเดียวก็เจอกูต้าบีชก็ทะเลเลย ไม่ไกลครับและราคาดีมากด้วย ออกจากลิฟต์มาไปทางไหนดีวะ โอ้โห ห้องเยอะมากเลยดู อ่า ของเราทางนี้แหละ ห้องเยอะจริงๆนะครับ ก็ประตูเป็นสีสันว่ากันไป เขาจัดสรรตึกเรียงห้องได้อย่างคุ้มค่า มันเลยทำให้ราคาถูกได้ครับ โห นี่ดูเดินมาตั้งไกลอะยังไม่ถึงห้องเลยดูนะครับ แต่สังเกตก็จะเป็นประตูเป็นสีสีเขาจะมีที่ดูดบุหรี่ด้วยนะอ่าก็คือว่าห้ามดูดในห้อง แต่เขาจะมีโซนดูดบุหรี่ให้ มีน้ำให้กินฟรีด้วย แต่ก็ไม่เย็นนะ แต่ก็ดีไม่ต้องซื้อ เปิดเข้ามา เป็นห้องสีลูกกวาดเลยนะ ก็มีเตียง มีทีวี มีแอร์ มีตู้เซฟ มีที่แขวนของ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าอยู่ด้านนอก กระจกนะครับ มีขวดให้เราไปเติมน้ำตรงหน้าลิฟต์นะครับ แล้วก็ มีสบู่ยาสระผมแปรงสีฟัน เรียบร้อย วันนี้ ได้วิวสระน้ำครับ มันก็ได้วิวบ้างไม่ได้วิวบ้างแล้วแต่วันนะครับ นี่เป็นห้องน้ำอ่า นี่ที่กดชักโครกเขามี กดหนักกดเบา เขาไม่มีสายฉีดชำระแต่เขาเป็นปุ่มหมุนนะบิเด้บิเด้ ฝักบัวอาบน้ำ เขาเหมือนแคปซูลก็อาศัยห้องให้มันประหยัดพื้นที่เอาไว้ สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับ ราคานี้ ลองดูในแอปถูกครับหลักร้อยจริงๆใครเป็นสายประหยัดก็ไปลองหาดูนะครับ ชื่อนี้นี่ POP hotel Kuta Beach บาหลี ไปลองหาดูเลยตามแอปต่างๆ ราคาดีมากครับ